ประชาชนร่วมกันจุดเทียนหน้ากรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์นะคะ เพื่อขอบคุณทหารที่ไม่ก่อรัฐประหาร และต้องการยุติความรุนแรงทุกรูปแบบ เนื่องจากขณะนี้มีสัญญาณที่จะนำไปสู่ความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะการปิดกรุงเทพของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลในวันนี้ค่ะ ติดตามจากคุณวิรนันท์กันหารายงานสดมาจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ค่ะ คุณวิรนันท์เชิญค่ะ
ครับคุณทัศวีสำหรับกิจกรรมการจุดเทียนเขียนสันติภาพรวมไปถึงการขอบคุณทหารที่ไม่ออกมารัฐประหารนั้นก็เสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ก็จัดขึ้นบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าออกกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ครับ ชาวกรุงเทพจำนวนหนึ่งนะครับแต่งกายชุดสีขาวและสีดำร่วมกันจัดกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพขอบคุณทหารที่ไม่เริ่มสงครามกลางเมืองด้วยการรัฐประหารบริเวณทางเข้าออกแล้วก็บนทางเท้าของกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์บริเวณถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้านะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook และทาง Twitter เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ เป้าหมายสำคัญของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้คือต้องการยุติชนวนเหตุที่นำไปสู่ความรุนแรงทุกรูปแบบทั้งการเคลื่อนไหวปิดกรุงเทพของกลุ่มกปปส.การเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมของตำรวจแล้วก็ทหารนะครับรวมไปถึงการก่อเหตุร้ายของมือที่ 3 รวมทั้งการทำรัฐประหารด้วยนะครับเนื่องจากว่าชนวนเหตุเหล่านี้ก็จะสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินโดยเฉพาะการทำรัฐประหารนะครับที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ใช่แนวทางการลดความขัดแย้งแต่กลับจะยิ่งเร่งเร้าให้เกิดการถึงจุดแตกหักได้เร็วขึ้นจนอาจนำไปสู่สงครามกลางเมืองดังนั้นแนวทางที่เหมาะสมในเวลานี้ทางกลุ่มผู้ที่มาชุมนุมนั้นก็บอกว่าควรเดินหน้าสู่การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้หรืออาจจะมีการเลื่อนตามความเหมาะสมแล้วแต่สถานการณ์นะครับประชาชนกลุ่มนี้บอกนะครับว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นแนวทางที่จะยุติความขัดแย้งที่ยอมรับกันทั่วโลกหลังจากนั้นก็ให้รัฐบาลชุดใหม่เดินหน้าปฏิรูปประเทศโดยรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนช่วงนี้ไปฟังเสียงของผู้ที่มาร่วมการชุมนุมครับ
จริงๆ พวกเรามีบทเรียนกันอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ปี 49 อะค่ะว่าการรัฐประหารไม่ใช่ทางออกของปัญหาทั้งหมดทางการเมืองนะคะก็คือการทำรัฐประหารเนี่ย ก็คือเหมือนการทำลายประชาธิปไตยและทำลายสิทธิและเสียงของประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะแล้วหลังจากการรัฐประหารปี 49 ประเทศไทยก็ยังวนเวียนอยู่ในปัญหาทางการเมืองเดิมๆเพราะฉะนั้นทางออกของมันไม่ใช่การรัฐประหารค่ะ
ค่ะเกิดความมั่นใจว่าให้มั่นใจว่าพวกเราอะรักคุณนะ ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดแต่เราก็ยังรักคุณเราเสียภาษีเป็นเงินเดือนให้คุณ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณก็คือต้องดูแลประชาชน หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ ทุกคน ต้องการที่จะให้คุณรู้ว่าประชาชนก็คือเพื่อนร่วมประเทศของคุณ
นอกจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับการจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ยังเกิดขึ้นในต่างจังหวัดด้วยนะครับโดยในวันนี้มีการจัดกิจกรรมแล้วก็มีการนัดหมายกันอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับบริเวณหน้ามณฑลฐานบกที่ 33 ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งยังมีที่เวทีสวนชมน่านจังหวัดพิษณุโลกนะครับรวมไปถึงค่ายฐานใกล้เคียงกับบ้านเรือนของประชาชนซึ่งมีแนวทางคิดเห็นว่าควรที่จะยุติความรุนแรงทุกรูปแบบและไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมหลังจากนี้ไปนั้นทางกลุ่มก็บอกนะครับว่าสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจนะครับโดยแฟนเพจนี้มีชื่อว่ายุติความรุนแรงหยุดทำร้ายประเทศไทยนะครับซึ่งจะมีการระบุสถานที่แล้วก็วันเวลาในการจัดกิจกรรมให้ผู้ที่เห็นด้วยกับแนวทางนี้รับทราบเป็นระยะครับคุณพัศวี
ขอบคุณคุณวีรนันท์กันหาค่ะ